สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆผมโก๋แก่บ้านค่าย สำหรับวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องทั้งที่ตกปลาแล้วก็ไม่ได้ตกปลามาตกปลากันครับผม หมายตกในวันนี้คือ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะจุดปากแพรกเหมือนเดิมครับผมเพราะว่าที่อื่นเต็มหมดแล้ว สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะตกด้วย ลูกยอหมักที่ผมทำไว้นะ ส่วนผสมในวันนี้มีอะไรบ้างนี่ครับผม ขนมปังขาวนะ ขนมปังขาว แล้วก็มีลำหนึ่งถุงนะครับผม แล้วก็นี่ ลูกยอดองนะครับผมที่เราดองกันไว้นะฮะ ขอเปิดเลยครับผม ครั้งแรก นี่เลยครับ นะฮะ กลิ่นสุดยอด โอเคเรามาลองสูตรนี้กันเลยนะครับผม กลิ่นหอม นี่อันดับแรกก็คือขนมปังเลย มาดูกันว่าจะได้ผลไหมนะกับน้ำลูกยอดองครับผม ปลาเลยกินมั่งโอเคขนมปัง ขนมปังหนึ่งถุงนะ ลำครึ่งถุงก่อนนะ เดี๋ยวมาเยอะครับผมวันนี้นะ แต่เราจะลองสูตรนี้กันก่อน โอเค คลุกเคล้าให้เข้าที่นะผมให้เข้ากัน โอเค เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับผม นี่ แล้วก็จัดการไม่มีอะไรตักด้วย ไม่เป็นไร มันจะหกนะ โอเคครับ ใส่เลย กลิ่นหอมมากครับผม หอมสุดยอด ใส่อีกนิดนึง นี่ครับผม ก็จะได้แบบ นะเป็นก้อนกำลังพอดีเลย ครับผม เดี๋ยวผมขอปั้นเหยื่อใส่ตะกร้อแป๊บนึงนะครับผม ปลานิลครับไซส์สวยหนึ่งตัวครับผม ปลานิลอีกหนึ่งตัวครับผม ปลานิลไซส์สวยอีกหนึ่งตัวครับผม อีกหนึ่งตัวครับผมนะไซส์สวยๆเลย นี่ครับผม ปลานิลครับผมนะ ไซส์สวยๆอีกหนึ่งตัวครับผม นี่ครับ นะฮะ ไซส์สวยมาก ฮอตจริงๆครับผมนะเหยื่อน้ำลูกยอหมักครับผม นี่ครับผมนะ ไซส์ฝ่ามือเลยครับผม สวยๆเลยครับผมนะไซส์ฝ่ามือเลยปลานิลครับผม กับเหยื่อน้ำลูกยอดองครับผม สุดยอดครับผมไซส์ฝ่ามือ ครับผม ปลานิลไซส์ประมาณสี่นิ้วครับผมแล้วก็ห้อยด้วยปลาตะเพียนอีกหนึ่งตัวครับผมนะเราจะปล่อยปลาตะเพียน เก็บปลานิลไว้ครับผม เนี่ยผมอีกหนึ่งตัวนะไซส์สวยๆเลย สองตัวคู่ครับผมนะเราตัวใหญ่นะตัวเล็กปล่อย ปลานิลไซส์สวยอีกหนึ่งตัวครับผม นะไซส์สามนิ้วกว่าสี่นิ้ว มีแต่ไซส์นี้เหรอตรงนั้นน่ะ โอ้โหเอาแล้วหัวจม นึกว่าไซส์โลแล้ว นี่ครับผม นะ ปลานิลครับผมไซส์ นี่ครับผม ปลานิลไซส์ฝ่ามือนะครับผมนะไซส์ฝ่ามือเลย โอเคครับสำหรับวันนี้นะตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นพอดีเป๊ะๆเลยนะ สำหรับวันนี้นะ ตกปลาด้วยนะน้ำลูกยอหมักหรือน้ำลูกยอดองนะครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับผม นะผลงาน ผลงานน้ำลูกยอหมักหรือน้ำลูกยอดองนะครับผม เยอะมากครับผม นะ มีไซส์ฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือด้วยนะครับผมนี่ นี่เลยครับ นะ น่าจะ สามสี่โลอยู่ครับถึงห้าโลได้มั้งครับเนาะ นี่ เนาะ ไซส์สวย เยอะมากครับผม เยอะมากครับผมเนาะ สูตรนี้ใช้ได้ครับผมเนาะ น้ำลูกยอหมักหรือน้ำลูกยอดองนะผสมกับลำแล้วก็ขนมปังนะแค่นี้เองนะผมง่ายๆเลยครับผมนะ พี่ๆเพื่อนน้องก็ลองไปทำดูครับผมนะได้ผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนี่ นะฮะ มีไซส์ใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะครับผม ปลาก่อนเลย ไซส์สวยๆเลยนะ โอเค ก็ ครึ่งถังขาวได้ครับผมเนาะ นี่นะไซส์แบบ สวยๆนะ นี่ครับนะ ฝ่ามือเลยเยอะอยู่ไซส์นี้ นะผม สำหรับคลิปนี้นะตกปลาด้วยน้ำลูกยอหมักหรือน้ำลูกยอดองนะผม ถ้าพี่ๆเพื่อนน้องท่านใดชอบนะผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับโก๋แก่บ้านค่ายด้วยครับผม ขอบคุณครับบ๊ายบาย